แล้วบอกเจ้านครจำปาสักว่าแต่ขั้วเท่าคำผงทิดพุ่มเท่านาเท่ากำเท่าสิงห์กุลบุตรสิได้ให้ยกขึ้นไปตั้งอยู่ตามลำน้ำมูลลำชี เจ้านครจำปาสักก็ย่อมให้เท่านาขึ้นมาตามคำสั่งพระหัวเจ้าท่าน ท้าวทิดพุ่มท้าวกุลบุตรท้าวคำผงท้าวกำ ได้ขึ้นมาตั้งอยู่ที่บ้านเจละแม่ ริมลำแม่น้ำมูล ท้าวนาท้าวสิงห์ตั้งอยู่ที่บ้านสิงห์ทาหิมแม่น้ำชี พากันเป็นหมวดกองอยู่ได้ประมาณ20 ปี ปีขานตีศกศักราช 1143 ได้เกิดทัพเมืองประท้าย พระเจ้าอยู่หัวโปรดให้เจ้าพระยาจักกี เจ้าพระยาสุรศรีเป็นแม่ทัพขึ้นมาปราบกองทัพเมืองประท้าย เจ้าพระยาจักกีเจ้าพระยาสุรศรีจึงมีตามาถึงท้าวนา